วันนี้เราจะมาสอนสูตรแก้ว สามสิบสอง ออนนะคะ หรือว่าแก้วโอ่งนะคะ อันนี้แม่ค้าจะขายอยู่ที่แก้วละ สี่สิบห้า บาทนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าเลือกมานะคะ ผลไม้เต็มแก้ว สี่สิบห้า บาทนะคะ บีบส้มก่อนนะคะ จะบีบใส่โถหรือบีบใส่แก้วก็ได้ค่ะ เอาที่ถนัดเลยนะ บีบใส่แก้วก็ได้นะคะ แต่อย่าบีบแรงนะคะ ถ้าบีบแรงเปลือกเขาจะลงนะคะ บีบแค่พอดีพอดี น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ ดูที่ปริมาณผลไม้แล้วก็ ผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวหรือว่ารสชาติหวานนะคะ อันนี้แม่ลูกค้าไม่ใส่มะนาวนะ ใส่แค่สับปะรดสองชิ้นนะคะ แม่ค้าจะใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ พี่รับอะไรดีจ๊ะ หรือว่าพี่จะหยิบเอาก็ได้นะ น้ำเชื่อม หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เกลือปลายช้อนนะคะ ใส่เลยปลายช้อนมานิดนึงนะ ที่ลูกค้าเขาหยิบมาจะมีพวกบีทรูทแล้วก็แครอทด้วยนะคะ ถ้าเราใส่น้ำแข็งไปทีเดียวเลยอ่ะ มันจะปั่นค่อนข้างที่จะ ละเอียดยากนะคะ ให้เราปั่นเดียวก่อน ให้เราปั่นเฉพาะผักผลไม้ก่อนนะคะ ให้ละเอียดก่อนนะ ปั่นละเอียดแล้วนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ น้ำแข็งใส่เต็มแก้วเลยนะคะ เต็มแก้วโอ่งเลยนะ เต็มแก้ว สามสิบสอง ออนซ์เลยนะคะ ปั่นเสร็จ เทจากโถใส่แก้วเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะมีสีแดงของบีทรูทนะคะ บีทรูทจะทำให้สีสวยนะคะ ดูน่าทานนะคะ แต่กลิ่นเขาค่อนข้างที่จะแรง ถ้าลูกค้าคนไหนไม่เคยใส่ไม่เคยกินบีทรูทเนี้ยแม่ค้าจะแนะนำให้แค่หนึ่งชิ้นก่อนต่อแก้วนะคะ แต่ถ้าใครกินได้ก็ก็ดีอะค่ะ ใส่หลายชิ้นได้ถ้าใครกินได้นะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยกินหรือว่าเด็กๆอย่างเงี้ยอยากทานบีทรูทเนี้ย แม่ค้าก็แนะนำให้ใส่หนึ่งชิ้นก่อนนะคะ นี่คือผักผลไม้รวมนะคะ แก้วสามสิบสองออนซ์นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ